สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาชวนทุกคนคุยครับเรื่องของ Apple ครับที่ผมเพิ่งไปอ่านบทความมาก็เลยชวนทุกคนมาคุยด้วยว่า Apple มันจะทำได้จริงไหมนะก็คือเรื่องที่พูดถึงว่าเป็นบทความของใน Bloomberg ของ Mark Gurman นะครับก็พูดถึงเรื่องของว่า Apple อ่ะกำลัง พยายามจะออกจาก วงจรการอัปเดตสินค้าซ้ำทุกๆปีตรงนั้น ซึ่งเนี่ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับเพราะว่า ตามที่เราเห็นเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยสินค้าอิเล็กทรอนิกส์มันจะอัปเดตเป็นรายปีนะอย่างของ iPhone อะไรเงี้ยแล้วก็พวก OS ใหม่ๆก็ด้วยเนี่ยก็คือแบบ เปิดตัวกลางปีแล้วก็เหมือนแบบเป็น commitment ไกลๆว่าแบบเดี๋ยวตัวของOS ใหม่ที่ preview กลางปีเดี๋ยวช่วงปลายปีเราจะได้ใช้กันอะไรแบบนั้น ในบทความเนี่ยก็คือพูดถึงครับว่า Apple เนี่ยเหมือน กำลังหาทางออกจากเรื่องนี้อยู่ เพราะว่าเหตุผลเนี่ยคือถ้าอัปเดต ทุกๆปีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฮาร์ดแวร์หรือตัวของซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์ก็คือ OS เนี่ย มันมีข้อดีคือทีมงานทั้งหมดรู้ว่าตอนนี้ ในบริษัทกำลังโฟกัสอะไร หรือแผนกที่เราทำงานเนี่ยเรากำลังโฟกัสในการที่จะต้องออกของอะไรอยู่บ้างตรงนั้น แต่ทางกลับกันเนี่ยที่มันไม่ดีเนี่ยเพราะว่า พอมันต้องออก ใหม่ทุกๆปี มีความคาดหวังว่าเดี๋ยวจะต้องออกใหม่นะโดยเฉพาะปีนี้ ที่เห็นชัดสุดก็คือตัวของ iOS 18ผมว่าทุกคนคงพอจะเห็น iOS 18 ที่ออกมาแล้วแหละว่า ตอนที่ preview เมื่อช่วงกลางปีกับงาน WWDC กับตอนที่เราได้ใช้จริงตอนนี้ หรืออย่างตอนนี้ผมใช้ตัวของ 18.1 Beta เองก็ตามเนี่ย มันยังไม่ได้ครึ่งหนึ่ง ของที่ Apple Preview เกี่ยวกับความล้ำอ่ะของตัว AI Apple Intelligence อะไรเลยอ่ะตรงนั้น ซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยไปตกอยู่ว่า เฮ้ยมันจำเป็นที่ต้อง มีแรงกดดันแล้วก็ต้องแบบออกใหม่ทุกๆปีไหมหรือถ้า Apple หรือบริษัทไหนก็ได้สามารถทำได้ที่จะ แยกตรงเนี้ยความคาดหวังของคนหรือแบบว่าจะต้องออกทุกๆปีแบบเนี้ยออกไปแล้วค่อยๆทยอยออกตามไทม์ไลน์ที่สมควรอย่างเช่นในกรณีของตัว iOS อย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยถ้ามัน ไม่ต้องแบบออกใหม่ทุกปีขนาดนั้น แล้วก็ค่อยๆทำทยอยตัวของใหม่ออกมา ยังไม่ต้องบอกแบบสรุปทั้งหมดก็ได้ว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะต้องมีนั่นมีนี่ ค่อยๆ ปล่อยของออกมาทีละนิดทีละนิดแบบเนี้ย มันจะดีกว่าหรือเปล่า ผมคิดว่าในส่วนของตัวซอฟต์แวร์เนี่ย Apple สามารถที่จะ ยืดเวลาออกไปได้ครับ ไม่ได้แบบจำเป็นที่ต้องออกอัปเดตหลักทุกปี อย่างเช่นปีที่แล้ว 17 iOS 17 ปีนี้ iOS 18 ปีหน้า iOS 19 อะไรแบบเนี้ย อนาคตถ้า Apple สามารถที่จะหักดิบ ความรู้สึกของคนได้อะผมว่าอาจจะไม่ได้จำเป็นที่ต้องแบบอุ้ยออกเป็นแบบ ตัวของ new version major change อ่ะทุกๆปีก็ได้ อาจจะเป็นสมมติปีหน้าสมมติหักดิบเนี่ยแล้วกลายเป็นตัวของ iOS 18 1.5.6 อะไรแบบนี้แต่คือทยอยเพิ่มฟีเจอร์ มาให้รู้สึกว่ามันไม่เก่าอ่ะผมว่าสามารถทำได้ในส่วนซอฟต์แวร์นะครับ ทั้งตัวของที่เป็นตัว iOS ตัวของ macOS อะไรแบบนี้ผมว่า Apple สามารถทำได้ แต่ในทางกลับกันเนี่ยที่ อยากชวนทุกคนคุยก็คือ ส่วนของฮาร์ดแวร์นี้แหละ ว่า Apple มันจะทำได้จริงๆเหรอ เพราะว่า พอผมเห็นบทความเนี้ย เราย้อนกลับไปเนี่ยในช่วงประมาณแบบ โหเกิน 10 ปีอ่ะตั้งแต่ผมตาม Apple มาก็คือ2ยุค 2000 ต้นๆอ่ะ มันก็เคยมีเหตุการณ์อะไรประมาณเนี้ยครับที่แบบ Apple จะไม่ออกอีเวนต์ตอนนั้นคืองาน Macworld Event ต้นปีเลยทุกๆเดือนมกราก็จะมี Macworld Event แล้วก็ อยู่ดีมีปีหนึ่งก็คือ Apple ประกาศไม่เข้าร่วมงาน Macworld แล้วก็ในข่าวจับได้เลยตอนนั้นก็คือ บอกไกลๆว่าเดี๋ยวถ้า Apple จะออกของอะไรอะ เดี๋ยว Apple จะจัดอีเวนต์เอง ซึ่งหลังจากนั้นมามันก็เป็นแบบนี้มาตลอดครับ ก็คือเวลาที่มีงานอะไรเนี่ย Apple ก็จะ ไม่ได้ไปผูกติดกับงาน Expo กับงานอะไรใดๆละอยากเปิดตัวอะไรเนี่ยก็เปิดเอง เพียงแต่ว่าของสินค้า Apple ในปัจจุบันเนี้ย มันมีเยอะมากแล้วก็หลายๆอย่างอ่ะผมคิดว่า Apple ไม่น่าจะทำแบบนั้นได้อย่างที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากออกอ่ะฉันอยากจะแค่ออกมาแบบเดี๋ยวค่อยยืดเวลาไปกลายเป็น18 เดือนอะไรแบบนั้นได้ผมว่ามันทำได้กับบางสินค้าอย่างเช่นตัวของเครื่อง Mac ที่ณปัจจุบันเครื่อง Mac อ่ะมันคือเป็นทุกอย่างเป็น Apple กำหนดเองหมดตั้งแต่เรื่องชิปเรื่องสเปคเครื่องถ้าเป็นสมัยก่อนตัวของที่เป็น Intel นะมันก็จะต้องขึ้นอยู่กับ Intel ว่าออกประกาศตัวของชิปตัวใหม่เมื่อไหร่อะไรแบบนั้น ซึ่งก็จะมีช่วงที่แบบบางที Intel เขาก็ยืดระยะเวลาไป ยังทำชิปใหม่ไม่เสร็จอะไรแบบนั้น Apple ก็ออก late ช้าไปอีก แต่คือในสถานการณ์ตอนนี้ผมคิดว่าตัวของเครื่อง Mac อะ Apple สามารถกำหนดได้เองโดยที่ อยากจะออกรุ่นนี้สลับไปสลับมาอย่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ซึ่งอนาคตผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่เครื่อง Mac จะไม่ใช่การอัปเดตในทุกๆ รอบประมาณ 12 เดือนอาจจะยืดไปเนี่ยเป็นแบบ 18 เดือนอะไรแบบนั้นในรุ่นฮิตๆพวกกลุ่มแบบที่เป็น MacBook Pro อะไรแบบนี้เลยนะ ส่วนถ้าเป็นพวกที่เป็น Mac mini หรืออย่างตัวของ iMac ที่ iMac อ่ะจริงๆ ผมว่าคาดหวังว่าแบบมันจะมีตัวของจอใหญ่ออกมาแต่คือ พอมันไม่มีจอใหญ่อ่ะก็แบบรู้สึกว่า fail fail นิดนึงผมคิดว่าตัวของ Mac mini iMac อะไรแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้จำเป็นว่าจะต้อง แบบออกพร้อมกับตัวของเครื่องที่มันฮิตๆอย่าง MacBook Pro แบบนั้นก็อาจจะยืดอายุออกไปจากเมื่อกี้แบบปีครึ่งอาจจะกลายเป็นแบบ2ปีอัปเดตทีนึงอะไรแบบนั้นเนี่ย ก็อาจจะนะในกลุ่มเครื่อง Mac ถัดมาที่ผมคิดว่าเป็นไปได้ในส่วนของฮาร์ดแวร์ ก็คือตัวของ iPad ถ้าเป็น iPad เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าไทม์ไลน์ของ Apple อ่ะตอนนี้มันจับจุดยากว่าเครื่องไหนจะออกช่วงไหนมันเหมือน บางเครื่องก็จะแบบโหตามใจฉันมากอย่างกรณีของ iPad mini ที่แบบรอบการออกมันไม่มีความแน่นอนในการออกถ้าไปแบบ track ดูแบบประวัติการออกเนี่ยมันก็จะแบบเหมือน ออกมานะแล้วก็เหมือนทิ้งช่วงไปนานๆแล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยออกใหม่อะไรแบบนั้นซึ่งผมว่าในกรณีของ iPad อะเป็นอีกสินค้าหนึ่งที่เป็นในส่วนของฮาร์ดแวร์ ที่ Apple อะสามารถกำหนดเรื่องของการออกเองได้ แล้วก็ถัดมาที่ผมว่าอันเนี้ยก็คือมันไม่มีคู่แข่งโดยตรงแบบแข่งกันเดือดๆก็คือในกลุ่มของตัว Apple Vision Apple Vision Pro รุ่นแรกเราเห็นแล้วว่า Apple ออกมาแล้วก็ราคาแรงล้ำเนี่ยมันไม่ได้เป็นสินค้าที่จะต้อง มีการอัปเดตกันบ่อยๆตรงนั้นมันแค่ออกมาแล้วก็ด้วยความสเปคมันค่อนข้างดีมากเนี่ยแล้วก็สินค้ากลุ่มนี้มันไม่ใช่กลุ่ม mass ที่แบบแข่งขันกันเปลี่ยนสเปคสูงๆเนี่ย ตัวของ Apple Vision Pro ผมว่าทุกคนก็มองออกว่าโอ้สัก2ปี ออกใหม่ก็ยังได้2ปีครึ่งลากไปยาวๆก็ยังได้อะไรแบบนั้นแต่คือที่น่าสนใจอ่ะก็คือ ตัวของ iPhone ว่าเฮ้ย Apple มันจะทำได้ไหมในบทความเขาพูดถึงว่าปีนี้ Apple เริ่มทดลองครับกับตัวของสินค้าหนึ่งที่ไม่ได้มีออกใหม่ทุกคนก็คือตัวของ Apple Watch Ultra ตามปกติรอบของ Apple Watch เนี่ยปีนี้มันควรจะเป็นตัวของ Ultra 3 เนาะแล้วก็ Apple ไม่ออกใหม่แต่กลายเป็นแบบอัปเดตตัวของ Watch Ultra 2 ที่แบบเป็นสีดำแค่นั้นแล้วก็รวมถึงตัวของ Apple Watch SE ด้วยที่ก็ไม่มีออกใหม่เช่นกันอันนี้ในบทความเขาก็บอกว่าอันนี้เป็นการทดลองของ Apple ว่า feedback ลูกค้า จะตอบรับไหมกับการที่อย่างตัวของ Watch Ultra 3 เนี่ยไม่ได้มีออกใหม่นะไม่ได้มีรุ่นใหม่แต่คือออกแค่สีดำสีใหม่อะไรแบบนี้อันนี้เขาก็บอกว่าเป็นการทดลองซึ่งพอผมอ่านถึงตรงนี้ผมคิดว่า อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่า มองย้อนกลับไปอ่ะ Apple มันพยายาม เรื่องพวกนี้อยู่ตลอดกับการที่แบบ ไม่แบบไปผูกโยงเรื่องของ Apple Event กับตัวของ Macworld ซึ่งความพยายามเนี้ยพอมามองตรงเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้นะที่ Apple มันเริ่มอาจจะคิดอะไรได้บางอย่างว่าเฮ้ยถ้าออกใหม่ทุกปีมันก็กดดันนะว่ามันจะต้องใส่อะไรเข้ามามันจะต้องทำอะไรเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ที่แบบอย่างน้อยเนี่ยเราเห็นแล้วทิศทางของตัว ที่เป็น Apple Watch เนี่ยก็ อาจจะยืดระยะเวลาในการออกใหม่ออกไปนะก็เป็นได้ในอนาคตในมุมมองผมว่าผมคิดว่าตัวของในส่วนของซอฟต์แวร์ที่เป็น OS ทั้งหมดเนี่ยสามารถทำได้ก็แล้วแต่สถานการณ์ว่า Apple อาจจะอยากยืดอายุตัวของการออกตัวของ OS หลักออกไปอีกก็ได้ตรงนั้นแล้วก็บางฮาร์ดแวร์นะครับในที่ Apple มัน control เองได้แล้วก็การแข่งขันมันไม่ได้รุนแรงอย่างเช่นตัวของ iPad อย่างเช่นตัวของเครื่อง Mac อย่างที่บอกไปว่าผมคิดว่ามันเป็นไปได้อย่างนั้นแล้วกันแต่ผมไม่คิดว่า Apple จะกล้ายืดอายุการออกสินค้าในกลุ่มของ iPhone อ่ะ ออกจากตัวของ every year update ออกไปแบบนั้น ใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า Apple จะกล้าไหมที่จะไม่ออก iPhone ออกใหม่ทุกๆ ปีอะไรแบบนี้คือถ้า Apple กล้านะ ว่าจะไม่ออกใหม่ทุกปีเนี่ยเอาฮาร์ดแวร์ มันจะต้องคิดกระบวนการเนี่ยมาเสร็จเรียบร้อยว่า มันจะต้องแบบหุย ล้ำไปอีกประมาณปีครึ่งได้ แล้วก็ซอฟต์แวร์มันก็ต้องค่อยๆทยอยอัปเดตให้เราอะรู้สึกใหม่ตลอดเวลา แต่คือด้วยความสถานการณ์ของกลุ่ม สินค้ากลุ่มนี้ตัวของที่เป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนในปัจจุบันอะโห มันแบบ แทบจะตกรุ่นกันทุก3 เดือนแล้วอะอะไรแบบนี้มีของออกใหม่ออกมายี่ห้อนั้นออกมาดีขึ้นแบบนี้ เรื่องของกล้องดีนั่นแบบนี้เนี่ย ผมเลยไม่คิดว่า iPhone Apple จะออกจากวงจรนี้ได้ครับ